ทำขิงดองรสดีนาทีเดียว ส่วนประกอบ 1. ขิงอ่อนสดๆ 2. พริกขี้หนู 3. หัวหอมแดง หรือมีผักชีต้นหอมก็ใส่ลงไป 4. ทำเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชู 5. เปรี้ยวด้วยมะนาว 6. หวานด้วยน้ำตาลทราย 7. เค็มด้วยน้ำปลา วิธีทำเริ่มซอยขิงชิ้นบางๆ ซอยพริก ซอยหอมบางๆ ใส่น้ำส้มสายชูพอประมาณ เอาไว้เติมได้ มะนาว4 ซีก ใช้ตะแกรงกรองเสียก่อน น้ำตาลทราย2 ช้อนชา ใส่ลงไป
จากนั้นนะฮะ ก็เป็นเรื่องของ
น้ำปลา
เค็มฮะ
ชิมเอาพอเค็ม
เปรี้ยวหวานเค็ม
ชิมและเสิร์ฟ หอมเผ็ด เปรี้ยวหวานเค็ม อร่อยดี